ต้องบอกว่าดีใจนะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับพี่น้องชาวเมืองประชาทุกๆคนค่ะ ได้มีโอกาสมาเจอกันแบบนี้แล้วเดก็เลยอยากจะเริ่มต้นด้วยการอยากจะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็อยากจะมา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับพี่น้องในเมืองประชาทุกๆคนก่อนต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าประชาธิปัตย์ค่ะเราเริ่มต้นมาจากการไปทำโครงการก็คือคำว่าฟังคิดทำถามว่าฟังคิดทำของเราก็คือหมายถึงว่าเราลงมารับฟังประชาชนแบบนี้แต่การที่เรามารับฟังประชาชนแบบนี้ค่ะพี่น้องจะเห็นได้อยู่อย่างหนึ่งว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เราไม่ได้เซ็กซี่หวือหวา พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ทำประชานิยมเหมือนพรรคอื่นๆหลายๆพรรคเพราะว่า เรารู้ค่ะว่าวันนี้ปัญหาของประเทศมันมีอะไรบ้างแล้วเราลงต้องมาคุยกับพี่น้องประชาชนว่าปัญหามีอะไรบ้างอันแรกวันนี้ ของแพงใช่ไหมคะพี่น้องรายได้ฝืดเคืองใช่ไหมคะพี่น้อง แต่สิ่งแรกค่ะคนไทยทุกคนวันนี้เดียถามไปทุกเวทีงั้นเดียถามที่นี่บ้างมีใครไม่เป็นหนี้บ้างคะพี่น้อง มีพี่ยกมืออยู่หนึ่งท่าน เดียไปที่ไหนที่ไหนเป็นหนี้ค่ะแล้วถามต่อว่าเป็นหนี้ดอกเท่าไหร่คะ120% 120%เวลาพูดมาแบบนี้เรารู้ใจมองตาก็รู้ใจเลยใช่ไหมว่านี่อะไรนี่อะไร นี่นอกระบบถูกค่ะ แต่เชื่อไหมคะวันก่อนเดียไปที่นครมาตกใจมาก มีพี่คุณป้าท่านหนึ่งอะค่ะเป็นหนี้60%ค่ะ เดี๋ยวตอนได้ยินครั้งแรกตกใจอะ ใช่ค่ะ60%คือเดี๋ยวพูดได้เลยว่าแค่120%อะคนที่หา ทำมาหากินแบบอาชีพสุจริตอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะเอาเงินอะมาจ่ายหนี้ได้หมดนะคะแล้วเดียก็เจอมากๆเลยก็คือว่าคนเนี่ยหลายคนก็คือจ่ายเงินน่ะก็คือจ่ายแต่ดอกจ่ายแต่ดอกแต่ปรากฏว่าอะไรคะจ่ายดอกจนเท่ากับเงินต้นน่ะหมดไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่หมดหนี้เลยยังเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมและนี่คือนโยบายของไม่รู้ในนี้มีไหมธนาคารชุมชนหมู่บ้านละ2ล้านบาทค่ะ ธนาคารชุมชนหมู่บ้านละ2ล้านบาทต่างกับนโยบายประชานิยมของพรรคอื่นยังไงเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟัง เดี๋ยวถามคำเดียวว่าเหมือนเมื่อกี้ที่พี่ ท่านนั้นพูดถึงบางพรรคมีพรรคหนึ่งที่เขาพูดว่าเขาจะให้เงิน 10,000 บาท 10,000 บาทบน digital wallet คือจริงๆเดียชอบนะเดียว่ามันทำให้กระตุ้นให้คนไทยอะค่ะได้เริ่มมาใช้สังคมที่มันเป็น cashless society แต่คำถามคือ 10,000 บาทนั้นแก้หนี้นอกระบบได้ไหมคะพี่น้อง ไม่ได้ ถัดมาอีกพรรคหนึ่งค่ะบอกว่าจะให้บัตรอันนึงช่วยอุดหนุนเงินเดือนละ700 บาท 700 บาท ทดไว้ก่อนมีอีกหนึ่งพรรคก็เลยมาบลัฟบ้างบอกว่าจะให้เงินเนี่ยเป็นเดือนละ 1,000 บาท ถามว่า700กับ 1,000 ได้มาก็ดีแต่มันแก้หนี้นอกระบบได้ไหมคะ ไม่ได้ สิ่งที่เดียอยากจะบอกก็คือว่านโยบายของประชาธิปัตย์เราไม่เคยสัญญาว่าจะให้เราไม่ได้ออกมาบอกว่าเราจะให้พี่น้องอะเท่าไหร่แต่เราเป็นนโยบายเดียวที่แก้ปัญหา ที่จุดเริ่มต้นของพี่น้องก่อนได้นั่นก็คือหนี้นอกระบบ นั่นหมายถึงว่าถ้าธนาคารชุมชนหมู่บ้านลงมาถ้านโยบายนี้ได้รับการผลักดันซึ่งมันทำได้แล้วนะเพราะพรบมันผ่านแล้วแต่แค่ว่ารัฐบาลไม่ได้ทำมันทำได้เลยทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะพี่น้องสามารถอย่างในหมู่บ้านเมืองประชาสามารถไปขอกู้เงินในธนาคารชุมชนหมู่บ้านเพื่อเอาเงินนี้ค่ะไปคืนเจ้าหนี้นอกระบบมันจะได้ตัดดอกตัดต้นให้จบ แล้ว มากู้เงินในระบบแทนบนอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมนั่นก็คือว่าเงินนี้เนี่ยเวลาเราออกไปขายของเราไปทำงานเงินเดือนรับมาในแต่ละสิ้นเดือนมันอยู่ในสภาวะที่เราสามารถที่จะมีเงินเหลือในการที่จะไปใช้จ่ายครองชีพในชีวิตประจำวันของตัวเองต่อได้นี่คือจุดเริ่มต้นว่านโยบายของประชาธิปัตย์เราไม่ได้สัญญาว่าจะให้แต่เรามองว่าเราแก้ปัญหาอะไรให้ชาวบ้านได้จริงๆแล้วสิ่งที่เราลงมาฟังกับชาวบ้านเรารู้ว่าปัญหาวันนี้ใช่ เงินฝืดเคืองของแพงแต่ถ้าจะต้องแก้ต้องแก้ให้ตรงจุดตั้งแต่ต้นก่อนนั่นก็คือเรื่องของหนี้ค่ะ แต่ไม่พอบางคนไม่ใช่แค่แก้หนี้อย่างเดียวแต่ว่าธนาคารทำอะไรได้อีก อยากจะไปขายของวันรุ่งขึ้นบางคนตกงานโควิดมา อยากจะไปขายของไปเป็นแม่ค้าไปขายของแต่ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงธนาคารชุมชนหมู่บ้านเปิดโอกาสให้เราสามารถไปขอสินเชื่อในระบบในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมแล้วให้เราสามารถที่จะเอาเงินนั้นน่ะไปตั้งตัวไปทำธุรกิจได้ และนี่คือสิ่งที่ว่าทำไมนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ เดียอยากจะบอกพี่น้องว่าเราทำนโยบายบนความรับผิดชอบเราทำนโยบายที่เราต้องคิดถึงความยั่งยืนเพราะเรารู้ค่ะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นคือเงินที่มาจากเงินของใครคะ เงินมาจากไหนคะ ภาษีของเรา แล้วพี่น้องรู้ไหมคะว่าวันนี้ประเทศไทยอะค่ะ วันนี้เราทุกคนกำลังเป็นหนี้นะ เดียก็เป็นหนี้ เราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่รู้ไหมคะพี่น้องวันนี้เราเป็นหนี้ทั้งหมด10ล้านล้านบาทนะคะ10ล้านล้านและนโยบายแต่ละอันที่เขาสัญญาว่าจะให้อ่ะพี่น้องรู้ไหมคะว่าศักยภาพของเราวันนี้มันไม่พอ หลายนโยบายที่แจกเงิน 10,000 บาทต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคะสำหรับโครงการนั้น 5.6 แสนล้านบาท นั่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเราต้องไปกู้เงินเพิ่ม แล้วมันตลกไหมคะไปกู้เงินเพิ่มเราเป็นหนี้เพิ่มเพื่อเอามาแจกเราทั้งที่มันก็เป็นเงินเรา แล้วไอ้นโยบายเหล่านั้นเดี๋ยวถามคำเดียวว่าได้เงินมาแล้วเราลืมตาอ้าปากได้ไหมคะ เราได้มาแล้วเราสามารถเอาไปตั้งตัวไปทำธุรกิจไปลืมตาอ้าปากไปมีชีวิตที่อยู่บนลำแข้งของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้ นี่คือตัวอย่างที่เดีย ยกมาให้พี่น้องฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้คือเรารู้ว่าเงินงบประมาณของประเทศมันมีอยู่จำกัดดังนั้นเราจะต้องใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดให้มันคุ้มค่ามากที่สุดไม่ได้ใช้เงินแบบเหวี่ยงแหไม่ได้โปรยไม่ได้แจกโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าและเดียอยากจะย้ำค่ะว่านี่ทั้งหมดที่เดียพูดมาทั้งหมดนี้ อยากจะย้ำค่ะพี่น้องว่านี่คือจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เราอยู่มาทั้งหมด77 ปีคือหมายถึงปีนี้เราครบรอบอายุ77 ปีกำลังก้าวเข้าสู่ที่ปีที่ 78 และนี่คือเหตุผลว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์เราถึงอยู่กับคนไทยเราถึงเป็นสถาบันทางการเมืองที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาได้ตลอดถึง77 ปีเพราะเราอยู่บนความรับผิดชอบค่ะพี่น้อง เราอาจจะไม่มีนโยบายที่หวือหวาอย่างที่บอกไม่ได้เซ็กซี่เหมือนที่อื่นแต่ให้พี่น้องมั่นใจได้ค่ะว่าเลือกประชาธิปัตย์แล้ว เราจะไม่พาทุกท่านทั้งหลายไปลงเหวไปอยู่บนความเสี่ยงพาอนาคตของลูกหลานไปอยู่บนความไม่แน่นอนไปแบกหนี้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นและนี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เรายืนหยัดและเราก็มั่นใจและเราก็คงในอุดมการณ์ตรงนี้มาโดยตลอดค่ะพี่น้อง นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่เดียอยากจะเล่านี่คือแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ อันที่สองค่ะพี่น้อง จริงๆวันนี้ที่เดียอยากจะมาพูดกับพวกเราทุกๆคนก็คือว่าในการเลือกตั้งในวันที่14เหลือเพียงอีกแค่วันนี้วันที่7อีก7วันก็คือวันอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์หน้า วันนี้เนี่ยถ้าเราตามข่าวเราดูในโซเชียลมีเดีย เราจะเริ่มเห็นอะไรอยู่อาการหนึ่งรู้ไหมคะพี่น้อง การสร้างปีศาจทางการเมืองค่ะ สร้างปีศาจทางการเมืองหมายความว่าอะไร เราเริ่มเห็นฝ่ายหนึ่งออกมาขู่ว่าถ้าไม่เลือกเขานะ3 ป.จะไม่ไป แต่อีกข้างหนึ่งก็ออกมาบอกว่าถ้าไม่เลือกเขานะ จะแลนสไลด์เดี๋ยวคนอยู่ต่างประเทศจะได้กลับมา ใช่ไหมคะพี่น้องได้รับไหมคะได้รับข้อความได้รับโซเชียลมีเดียเหล่านี้ไหมคะ แต่ที่เดียอยากจะบอกก็คือว่าการเลือกตั้งสส มันไม่ใช่การเลือกตั้งเพียงแค่ว่า เราอย่าเลือกเพียงแค่เพราะความกลัว เราอย่าเลือกเพียงแค่เพราะเพื่อนบอกต่อๆกันมาแต่สสค่ะ มันเป็นอะไรได้มากกว่านั้นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราสสที่ดีคือคนที่ต้องลงมาฟังประชาชนคนที่ต้องมาอยู่กับประชาชนและคือทำหน้าที่อะไรรู้ไหมคะพี่น้องคือเขาต้องเข้าไปเป็นตัวแทนไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับเราในสภาแล้วเดียถามพี่น้องคำเดียวว่าคนที่เป็นสสของเขตนี้ที่ผ่านมาเขาเคยลงมาหาเราบ้างไหมคะ เคยไหมคะพี่น้อง แล้วเดียถามคำเดียวว่าถ้าเขาไม่เคยลงมาหาเรา แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราทุกข์ใจเรามีปัญหาเราเดือดร้อนอะไรคะพี่น้อง แล้วถ้าเขาไม่รู้แล้วเขาจะไปทำงานเขาไปทำหน้าที่แล้วเขาจะเอาเรื่องของเราไปพูดในสภาได้ยังไงคะพี่น้อง หลายคนชอบคิดว่าสสหลายคนทำให้ประชาชนชอบคิดว่าอะไรรู้ไหมคะพี่น้องทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขาหมดหวังกับการเมืองเขารู้สึกว่าการเลือกตั้งทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเลือกแล้วชีวิตเขาจะเปลี่ยนอะไรได้ แต่เดียอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยค่ะการเมืองการเลือกสสมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ค่ะแต่นั่นหมายถึงว่า เราต้องเลือกคนที่เขาตั้งใจทำงานเราต้องเลือกคนที่เขาเห็นคุณค่าประชาชน เราต้องเลือกคนที่มีความจริงใจในการทำงานไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้ค่ะพี่น้อง มันมีปัญหาเดียวที่แก้ไม่ได้คืออะไรรู้ไหมคะ ปัญหาก็คือคนคนนั้นไม่มีความจริงใจกับพวกเราค่ะพี่น้อง และเดียมั่นใจค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกศกานดา ได้ทำให้พี่น้องเมืองประชาเห็นจริงๆว่า แม้ตลอด4 ปีเขาไม่มีตำแหน่งการเมือง และเดียกล้าพูดได้ว่าเพราะมาจากพรรคเดียวกันและพรรคก็ไม่ได้เคยดูแลเขานะคะพี่น้องรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เขามาดูแลพี่น้องอ่ะ นั่นมาจากบนความตั้งใจและมาจากต้นทุนเขาเองล้วนๆค่ะพี่น้องไม่ได้เคยได้รับการสนับสนุนจากใครเลย
ไม่ใช่แค่เมืองประชาค่ะทางทรายกองดินคุณเกศกันดาก็ดูแลค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ คลองสามวาทั้งหมดใช่ไหมคะพี่น้อง สิ่งที่เดียอยากจะบอกก็คือในฐานะที่เดียรู้จักพี่เกดและไม่ได้เพิ่งรู้จักวันนี้นั่นถึงทำให้เดียเห็นอะไรรู้ไหมคะ เดียเห็นถึงความสม่ำเสมอในการทำงานเดียเห็นถึงใจที่เขาสู้แม้เขาจะแพ้แต่ก็ไม่เคยท้อและนั่นคืออะไรรู้ไหมคะพี่น้องเดียเห็นถึงใจ ที่ยิ่งใหญ่ของพี่เกดค่ะพี่น้องขอเสียงปรบมือให้เกศกานดาหน่อยค่ะ และเดียพูดเลยค่ะว่านักการเมืองมันทำแบบนี้ไม่ได้พี่น้องถ้าอะไรรู้ไหมคะถ้าเขาไม่ได้รักในอาชีพนักการเมืองถ้าเขาไม่ได้รักพี่น้องและถ้าเขาไม่ได้รักประชาชนจริงๆค่ะพี่น้อง และนี่คือสิ่งที่พี่เกดได้แสดงให้พวกเราเห็น ความสม่ำเสมอคือเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งใจและความจริงใจของคนเหมือนที่เรามักจะมีคำหนึ่งอยู่เสมอๆก็คือว่าเราจะรู้ว่าใครรักเราจริงก็ในวันที่อะไรคะ ในวันที่เราเดือดร้อน และอีกหนึ่งอย่างที่เราจะรู้ว่าใครรักเราจริงนั่นคือต้องดูที่อะไรคะความสม่ำเสมอที่เขามีให้เราใช่ไหมคะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เดียอยากจะบอกค่ะว่าการเลือกตั้งวันที่14นี้ เราอย่าไปเลือกใครไปเลือกพรรคอะไรเพียงแค่เพราะเรากลัว เราอย่าไปเลือกเพียงแค่เพราะเพื่อนบอกให้เลือกตามๆกันมาโดยที่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นน่ะสสคนนั้นน่ะ เขาเป็นตัวแทนเขาตั้งใจทำงานเขามีความจริงใจกับเราแค่ไหนแต่เราต้องเลือกโดยที่เรามั่นใจจริงๆค่ะว่าคนคนนั้นเขาได้พิสูจน์กับเราแล้วจริงๆว่า เขาเห็นความสำคัญและเขาตั้งใจที่จะทำงานให้กับเราอย่างแท้จริงใช่ไหมคะพี่น้อง ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือดังๆให้เกศกานดาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าใช่ วันที่14นี้เกศกานดาเบอร์อะไรนะคะพี่น้อง ตัวเลขจำง่ายขนาดนี้ใช่ไหมคะ เลือกตั้งวันที่ เกศกานดาเบอร์ เอาใหม่อีกทีหนึ่งเลือกตั้งวันที่ เกศกานดาเบอร์ ขอขายเพิ่มอีกหนึ่งใบด้วยได้ไหม ไหนๆวันนี้เก้าอี้ที่นั่งอยู่ก็สีเขียวๆแล้วถ้าอย่างนั้นบัตรสีเขียวเบอร์อะไรคะพี่น้อง เฮ้ยโอ้โหเวทีนี้แสดงว่าทุกคน เขาเรียกอะไรนะคือติดตามข้อมูลมาดีเชื่อไหมคะเมื่อวานไปที่คลองเตยวัฒนาพอถามบัตรสีเขียวเบอร์อะไรเถียงกันอยู่ค่ะข้างๆยังงงกันอยู่ตะโกนด้วยความมั่นใจแต่มากันคนละทางหมดเลย เอาใหม่ค่ะบัตรสีเขียวเบอร์อะไรคะพี่น้อง อ้าว เพิ่งชมอยู่แมบ บัตรสีเขียวเบอร์อะไรคะพี่น้อง งั้นวันที่ 14 บัตรสีม่วงเลือกเบอร์ บัตรสีเขียว เมื่อกี้พี่ติ่งบอกแล้วว่าทำไมถึงต้องเลือกเบอร์ 26 เพราะลำพังเกศกานดาคนเดียวเข้าไปเขาไปเป็นปากเป็นเสียงให้เราแต่การที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างต้องยอมรับค่ะการเมืองมันคือการรวมกลุ่มกันการที่เราต้องรวมเสียงกันเพื่อให้เกิดการอำนาจในการที่จะสามารถไปต่อสู้ผลักดันเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างได้เพราะฉะนั้นเลือกเกศกานดาเข้าไปเดียเชื่อมั่นว่าเขาไปเป็นตัวแทนให้พี่น้องได้แน่นอนแต่ถ้าอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงมันต้องช่วยกันผลักดันต้องช่วยกันเลือกไปเป็นทีมเข้าไปนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น วันนี้เราสัญญากันแล้วไม่อยากใช้คำว่าสัญญาแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราใจตรงกันแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง ทำไมพอบอกใช่แล้วมันเสียงดูอ่อยๆเนาะ อ๋อเสียงอยู่ในแมสโอเค กลัวจะกลับมาทวงสัญญาใช่ไหม ก็วันนี้เดียต้องขอขอบคุณมากๆนะคะในส่วนของเรื่องถนนกีบหมูเดี๋ยวเดียจะขออนุญาตก็คือรับเรื่องนี้เข้าไปวันนี้ตอนนี้นี่เวลาไปเวทีไหนๆก็จะจดในสมุดบันทึกจดประเด็นต่างๆไปแล้วค่ะ จะนำเรื่องนี้เข้าไปปรึกษาหารือในพรรคต่อแล้วเดี๋ยวจะนำไปสู่หาวิธีแก้ไขในรูปธรรมต่อไปนะคะ ได้ค่ะยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวเมืองประชาชาวคลองสามวาทุกท่านมากๆนะคะต่อไปก็ขอให้เป็นนางเอกแท้ๆของงานต้องขออภัยที่เวลายืดเยื้อกันมาขนาดนี้หลายท่านคงจะร้อนแล้วก็หิวข้าวกันแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือขอบคุณกับมาดามเดียหน่อยครับ เป็นยังไง บรรยากาศวันนี้เว